เคยสังเกตไหม ว่าทำไมบางคนพูดเพียงไม่กี่คำ เรากลับจำได้ไม่ลืม แต่บางคนพูดยาวมาก พูดเก่งมาก แต่ไม่มีอะไรติดอยู่ในใจเลย เสน่ห์ของการพูดไม่ได้อยู่ที่คำพูดสวยๆ หรือเสียงที่ไพเราะเท่านั้น แต่มันอยู่ที่ความจริงใจที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดนั้น อยู่ที่เจตนาที่อบอุ่น ความตั้งใจที่จะสื่อสารด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ หรือเพื่อให้ตัวเองดูดีคำพูดที่ดี ไม่จำเป็นต้องเยอะ แต่มันต้องสัมผัสใจคนฟังได้ และเมื่อคำพูดนั้นออกมาจากใจจริง ๆ มันจะเดินทางไปถึงใจอีกฝ่ายเสมอ มนุษย์เราอาจลืมสิ่งที่ใครบางคนพูด แต่เราจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่เขาทำให้เราได้รับในตอนที่เขาพูด นั่นแหละ คือหัวใจของเสน่ห์การพูด คนฟังไม่ได้จดจำเนื้อหามากเท่ากับอารมณ์ที่ได้รับ ถ้าพูดด้วยความมั่นใจ พูดด้วยความเคารพ พลังในคำพูดนั้นจะส่งผ่านออกมาโดยที่เราไม่ต้องพยายามเลย เสน่ห์ของการพูดจึงไม่ได้เริ่มจากปาก แต่มันเริ่มจากใจที่อยากให้คนฟังรู้สึกดี น้ำเสียงที่มั่นคงและอบอุ่น ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกปลอดภัย เมื่อเขารู้สึกปลอดภัย เขาก็เปิดใจฟัง และเมื่อเขาเปิดใจฟังจริงๆ คำพูดของเราจะกลายเป็นสิ่งที่มีพลังอย่างน่าประหลาด เราทุกคนคงเคยเจอคนพูดที่มีภาษากายเป็นมิตร เขายิ้มให้เล็กน้อย มองตาเราอย่างจริงใจ ไม่ยกตัว ไม่ข่มใคร ไม่รีบร้อน เพียงแค่เขาอยู่ตรงนั้นอย่างตั้งใจ เราก็รู้สึกอบอุ่น โดยไม่ต้องมีคำพูดมากมายเลย การพูดที่มีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคมากมาย แต่มันคือความสมดุลระหว่างหัวใจกับเหตุผล คือการสื่อสารด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความต้องการควบคุม คนที่ฟังเราจะรู้สึกได้เสมอว่า เราพูดเพราะอยากให้เขาเข้าใจ หรือพูดเพราะอยากให้เขาเชื่อเรา บางครั้งแค่เราฟังให้มากก่อนพูดคำพูดของเราก็จะมีน้ำหนักขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะผู้ฟังจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาจริงๆ การฟังที่ดีเป็นพื้นฐานของการพูดที่มีเสน่ห์ เพราะคนที่รู้จักฟัง จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีกว่า และเมื่อเขาพูดออกมาคำพูดนั้นจะตรงจังหวะพอดี จังหวะคืออีกสิ่งที่คนพูดมีเสน่ห์เข้าใจดี บางครั้งการหยุดพูดในช่วงเวลาที่เหมาะสม มีพลังมากกว่าการพูดต่อเนื่องไม่หยุด ความเงียบสั้นๆ ระหว่างคำช่วยให้ผู้ฟังมีเวลาคิด มีเวลาซึมซับความหมาย และทำให้ทุกคำที่เราพูดมีน้ำหนักมากขึ้น อย่ากลัวความเงียบ เพราะบางครั้ง เสียงที่เงียบที่สุด คือเสียงที่เข้าถึงใจที่สุด ในขณะเดียวกัน รอยยิ้มเล็กๆ ระหว่างพูด คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสื่อสาร รอยยิ้มไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องฝืน แค่จริงใจ เพราะรอยยิ้มที่จริงใจสามารถละลายระยะห่างระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังได้ทันที และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกอบอุ่นในเจตนาของเรา คนฟังไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าเราเสมอไป แต่พวกเขาจะรู้สึกได้ว่าเราพูดจากที่ใด จากหัวใจ หรือจากความอยากแสดงออก ในทางจิตวิทยา มนุษย์จะตัดสินความน่าเชื่อถือของคนคนหนึ่ง ภายในเวลาเพียง เจ็ด วินาทีแรกที่พบกัน และจากการศึกษาของอัลเบิร์ต เมเรเบียน พบว่าความประทับใจแรก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากภาษากาย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์มาจากน้ำเสียง และมีเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่มาจากคำพูดจริง ๆ นั่นหมายความว่าคนเรารับรู้ความรู้สึกก่อนความหมายเสมอ ดังนั้น ถ้าอยากให้คำพูดมีเสน่ห์ อย่าเริ่มจากการหาคำพูดที่สวย แต่ให้เริ่มจากความรู้สึกที่เราต้องการส่งไป เราจะพูดยังไงให้เขารู้สึกมั่นใจ เราจะพูดยังไงให้เขารู้ว่าเราเข้าใจ และเราจะพูดยังไงให้เขารู้ว่าเขามีคุณค่า ในที่ประชุมหนึ่ง เคยมีคนสองคนพูดเรื่องเดียวกัน คนแรกอธิบายเก่งมาก ใช้ศัพท์สวย ฟังดูมีเหตุผล แต่พูดเร็ว พูดแข็ง และไม่มีรอยยิ้ม อีกคนพูดน้อยกว่า แต่พูดช้า ใช้น้ำเสียงอบอุ่น มองหน้าคนฟัง และจบด้วยคำว่า ขอบคุณที่ฟังนะครับ สุดท้าย ทั้งห้องเลือกฟังคนที่สอง ไม่ใช่เพราะเขาพูดเก่งกว่า แต่เพราะเขาพูดด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ปาก นั่นคือความต่างระหว่างคนที่พูดได้ กับคนที่พูดเป็น เราทุกคนสามารถฝึกเสน่ห์การพูดได้ เพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน ก่อนพูด ลองหายใจลึกๆสักสามครั้ง เพื่อปรับอารมณ์ให้มั่นคง และตั้งสติให้พร้อม เพราะคำพูดที่ออกจากใจสงบ จะต่างจากคำพูดที่ออกจากใจรีบร้อน ลองพูดหน้ากระจก แล้วสังเกตตัวเอง ดูว่าน้ำเสียงเรานุ่มหรือแข็ง สายตาเรามีความเป็นมิตรไหม ท่าทางเราปิดกั้นหรือเปิดรับ การเห็นตัวเองจากมุมของผู้ฟัง จะช่วยให้เราเข้าใจวิธีสื่อสารที่อบอุ่นขึ้น อีกวิธีหนึ่งคือ ลองฟังคนที่เราคิดว่าเขาพูดเก่ง จดว่าจังหวะไหนที่เราชอบ เขาเว้นเสียงยังไง เขายิ้มตอนไหน เขาใช้น้ำเสียงแบบไหนในประโยคสำคัญ การสังเกตจะทำให้เราเรียนรู้โดยไม่ต้องท่อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือเทคนิคทั้งหมดคือ ความตั้งใจ อย่าพูดเพื่อทำให้คนชอบ แต่อย่าพูดเพื่อให้เขาเข้าใจ อย่าพูดเพื่อให้คนประทับใจ แต่ให้พูดเพื่อให้เขารู้สึกดีขึ้นหลังจากได้ฟังเราคำพูดที่ยกใจคนฟังขึ้น จะไม่มีวันหายไป แต่คำพูดที่กดคนลงต่อให้ถูกแค่ไหน ก็ไม่มีใครอยากจำ การปิดท้ายด้วยคำว่า ขอบคุณ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะคำว่าขอบคุณไม่ใช่เพียงมารยาทแต่มันคือพลังแห่งความสุภาพที่ยั่งยืนที่สุด ลองนึกถึงเวลาที่มีใครสักคนพูดกับเราด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แล้วปิดท้ายด้วยว่า ขอบคุณที่ฟังนะครับ มันเรียบง่ายแต่มีพลังมาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเสียงนั้นเคารพเรา และเราก็อยากฟังเขาอีก นี่แหละเสน่ห์ของการพูดที่ออกจากใจคำพูดดีๆ อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่มันสามารถอยู่ในใจคนฟังไปได้อีกนาน เพราะสิ่งที่พูดจากใจจะเดินทางถึงใจเสมอ การพูดที่มีเสน่ห์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นนักพูดมืออาชีพ แค่เป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุด พูดด้วยความจริงใจ ฟังด้วยความเข้าใจ และยิ้มด้วยหัวใจที่อบอุ่น เพราะสุดท้ายคนที่พูดได้น่าฟังที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนฟังที่สุด และถ้าคุณเริ่มจากจุดนี้ได้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน หรือพูดกับใคร ทุกคำของคุณจะมีพลังที่แตะถึงใจคนฟังอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าคำพูดในวันนี้จะช่วยให้คุณพูดด้วยหัวใจได้มากขึ้นอีกนิด และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องความจริงของเรา พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาคุณเข้าใจโลกผ่านการเข้าใจใจตัวเอง และพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณพูดได้ดีขึ้น และเข้าใจคนอื่นลึกขึ้นกว่าเดิม